นี่ครับเกมนี้มันพลาดไม่ได้แหละครับมึงซื้อมาจากร้าน Buy GameSteam เลยครับ <laughs> ผมว่าไปเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่าครับเริ่มเลย โอ้เย่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้จะมาเล่นเกม Dead Space ภาคภาคอะไรครับ
ภาคสามครับ
อ่าพูดเป็นเสียงดังเลยครับ
ภาคสามครับ
โอเคนะเนี่ยนี่ก็คือใครครับ
ไม่รู้ครับใครมิสเตอร์ใครก็ไม่รู้
โอเคแม่งก็ปิดคลิปเถอะแม่ง
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมซีโร่ฟอร์ดาร์คครับ
ดี นี่ครับ Dead Space สามครับเป็นอย่างนี้
ไม่ โอ้ ยังหล่อครับ
อืม ก็ แหลกหน่อยหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่รู้ไม่แหลกหรอก โอ้ยคันไข่
Jesus Kaufman
คันไข่เจ้าเบยนายนายนายดูว่าว่ามีนาโป๊แถวไหน เปล่าไม่ใช่แล้ว
Alpha Niner,
โอ้อะไรวะ
this is Whiskey two five zero.
รีบไปเถอะเร็วๆ บ่นอยู่ได้
Alpha Niner, this is Whiskey two five zero.
มันยิ่งดึก ยิ่งหนาวเลย
Serrano, do you read me?
หน้ามันแดงหมดเลย
Tim! Oh, thank God!
คน
หน้าแม่งเหมือนคนชักว่าวเสร็จเลย
Find it. Doc, I'm not even sure what we're looking for.
Just uh, follow the waypoints I sent you. I, I can't tell you anymore. Just get there.
เย็ดเคไอ้เฮียนั่นก็ ตะโกนยังเลยสัตว์
Do you hear me? You have to get there.
เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ
What?
Hell is blown.
ไอ้เฮียนั่นมันมันมันไม่ได้พูดไม่ใช่เหรอดู ดิมันมันอ้าปากมันยิ้มอยู่แค่นั้นไม่ใช่เหรอ
Dang it! Follow the waypoint. We've been following it for three hours and ain't found squat.
หรือว่าไง
ไอ้นี่เหรอใครใครพูด
ไอ้คนข้างหลังมันพูดไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
โอเคนะฮะได้เวลาใส่ชุดเกราะทรานฟอร์มี่
โอเค ผมอันนี้ผมตัวสีแดงใช่ป่ะโอเคบุกไปเลย
นี่แน่
ไปเลยตามมานำเอง โอเคครับกดตัว B อะไรวะกดตัว B
โอเคไปทางนู้นเร็ว
I can't see a goddamn thing.
นี่คือเป็นเส้นทางตรง นี้แมปหรือเปล่านะ
How the heck we get roped into this mess?
ไปเถอะแม่งเลย
The doc needs us, Sam. Oh, come on, Kaufman.
เราก็เคยเล่นครั้งหนึ่งแล้วไม่เหรอ
We're not seasoned soldiers.
เราเคยแล้วครับครั้งหนึ่ง
Christ!
เล่นแล้วก็ หลุดเลย
You don't even know how to hold your rifle.
หลุด
เล่นแล้วแบบมันถ่ายไม่ได้ด้วยไงแต่แรกๆอะผมก็โอเคเลิก
เอ้าเลิกมา
ไม่ใช่มึงบ้าเปล่ากูหมายถึง
โอเคครับตอนนี้แล้วก็อยู่จุดที่แบบ
That?
นอนแล้วครับหรือเปล่าอ่ะใช่เหอะ
Oh, no.
เนี่ยมียิงครับ
กดลันลัน
ตามมาแล้ว
โอ้แม่งเดินช้าชิบหาย อืมอืม
Hey, Doc, we found it.
Good.
อะไรครับ
Can you get inside?
It's all sealed up.
Look around.
ใคร เอ่ย
There must be a way.
นี่คือกระสุนนะเราสามารถต่อยมันได้ก่อนแล้วเราต้องกระทืบกระสุนกัน
Great, bullets.
กระสุนนะครับ
Now we can kill each other before we freeze to death.
เก็บ ไงวะอ๋อ
ก็เดินเก็บ ไป
Maybe we can shoot our way in.
เพิ่งเพิ่ง เอ้ย
โชคดีนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกด มันมีอยู่ศูนย์กี่นัดวะอ้าวไม่มีอยู่ศูนย์ศูนย์นัดวะเอากดตัวกดกดตัวอีเก็บเหรอ
ปัง เออ
เอ้าไม่กันไม่ออกโอเค
เซอร์ไพรส์ไปแล้วเว้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งกดดิเอ้ยกระสุนไม่เก็บเลยเอา เอา เฮ้ย
นี่มาแบบโอ้โหก็หล่อดูดิข้ามเคียไม่รู้เหมือนข้ามขี้เลยโอ้ย
เอา
เออเหี้ยนะมึงมึงไอ้เหี้ยซับ
ยิงยิง ไปแล้ว
Doc,
ไอ้กระสุนกระสุน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกระสุนกระสุน
found a way in.
Good.
แป๊บไหน วะ
You're looking for a cylinder,
ปลาจูน
แล้ว ตามมา
about half a meter long.
รอ ด้วยรอด้วยนัดยังไอ้เหี้ยไปไหนวะ
Do you see it?
เดี๋ยวดิ
เออรู้เก็บกระสุนดิ
อะไรตกใจอะไรอะไร
เอ้ยช่วยด้วยมัน reload อยู่แป๊บนึงโอเค
ไหนวะกระสุนกด
ที่หลังที่หลังมาซื้อไฟเดย์มาเล่นกันดีกว่าไหมอุ้ยเหี้ยเลือดไปขึ้นก่อนเลย
กดตัวอีเก็บใช่ปะ ตัวอะไรมาวะ
อะไรไหนเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวเดี๋ยวดูหลังให้เดี๋ยวเก็บสบู่ไงเก็บด้วยกันโอ้โหดูมันทำตูดแอน
ไปตามมา นี่ไง บุ๊กไปฝั่งนึงไปฝั่งนึงโอเค
โอเคนะฮะก็โอเคปุ๊บ
เจ๋งแม่ม
I got it.
ได้ แล้ว
โอ้ยน่าเอาแล้ว
ไอ้เหี้ยเนี่ยแหละไอ้ตรงเนี้ยโคตรเกลียดเลยไม่ชอบ
ยัง
ไอ้นัทไอ้สัตว์กูเจ็บแขน
ออกออก ออกออกเลย
สู้ความเมื่อวางอันไกลโพ้น
ไปแล้วบุ๊กครับที่นี่ด้วย
Jim, where are you?
Hey, Doc, I'm, I'm hanging from a cliff,
ตายด้วย
but I got whatever this is.
The Codex! It's the key to saving everything!
ยาค
อ๋อ
Meet me at
ู
กด
the silo and don't stop for anyone!
กดตัวคิวไว้ไม่ใช่ว่าบ้าน
อันนี้สเปคบาร์
ตายแล้ว
ระวังข้างหลังนะ
โอ้ย
อ้าวบึมลบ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 ข้างหลังบึม
โดน โอ้ย
บึมอ้าว
โดนแล้วอ๋อเฮีย
แม่
รอดไอ้พวกรอดวะ
เฮ้ยโดดแม่
ยิงยิงยิงมันโหดยิง
เออเออข้ามใคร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 กูใครโอ้ยเหี้ยเอ้ย
ลบลบลบ โอ้ ย
ตายแล้วโอ้บินได้ตายโว้ยรอด
แล้วกูปิวไปไหนวะ
ตัวมึงอะปิวตอนเนี้ยไอ้เหี้ยตอนแรกแปลกใจไปไหนวะ
ปิวไกลเลยทีนะว่านี่ว่าว่าเป็นว่ามันมีชุดเกราะกันอยู่ไม่งั้นเราคงแย่ใช่ไหม
นี่ขาขาสวยดิหน้าจุ๊บจริง
นี่มานี่มันรองเท้าของซินโดเรลล่าเลยว่ะ
ล่าล่าพ่อไง <laughs> บางทีมึงก็เวอร์เกินเลยนะ
แดงแป๊บ
เกือกเกือก ดำเกือกดำ
Fine young soldiers, every one of them.
โอเค
General Mahad.
นี่
Sir.
มึงมึงจะไปโชว์ทำไมเดี๋ยวมันก็ยิ้มนี่กลัวเนี่ย
เอสเซอร์
ไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งกลัวผีมึงเชื่อกูป่ะ
Where's Doctor Serrano?
ดู
Earl Serrano,
ดูหน้า
always the op.
หน้าไม่
ถ้ามึงเชื่อกูมึงเชื่อกูไอ้เหี้ยนี่
หน้าก็ผี
Well, he said
แม่งกลัว
เลย
I should take this into the city.
ผี
He said there's still time to stop it, sir.
ถ้าถ้ามัน ไม่กลัวผีอะมันไอ้นี่มันมันมัน
There's still time.
มันคงไม่มันคงไม่ยิงตัวเองอะ
We lost control!
โกรธ แล้วเนี่ยเอ
And now, for the love of Earth
อ
มัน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 
and the sovereign colonies, we've got
คงไม่ยิงตัวเอง
อยากรู้ว่าตอนว่าตอนนี้ใครโกใครกันแน่วะเนี่ย
to do what's right!
ไม่รู้
You love the Earth, son?
แม่งหลายคนต่างกลัวไอ้ไอ้นี่ก็ หน้าดำไอ้นี่ก็หน้า
Your mom
แดง
and dad?
แม่งเกมอะไรวะ
เด็กส เปกอะ
Yeah, yes, sir, of course.
Dead Space
Good.
Glad to hear that.
เออทำไร
ปัง
เอามึงยิงมันแบบนี้ เอา
บอกกูรักชาติกูบอกแล้ว
แล้ว เอาแล้วมึงก็ไปแก้รหัสอะไรของเขาเนี่ย เอา
ระเบิดไง
เอา
เลิกชาติศาสนา
See you again next time และก่อนประเทศชาติ
ยิงแล้วนะ เอกครับ
และก่อนลูกเมียฉันหลายฉันชอบ
เอก ลาก่อนลูกเมียข้า
เออเอาแล้วตามนี้แล้วใครอยากเป็นคนกดวะเนี่ย
ตายอย่างงี้ยังเหลือก็ธนาเซเบอร์อยู่ตัวหนึ่งนะฮะระเบิดก็เสียด้วย
ทำไมก็ระเบิดเองเอาแล้ว
คาท่าอะไรเนี่ย
ตุ้ม ตุ้ม
นี่แล้วก็มาเจอตัวผมนะคะ character ตัว
จอซ่าจอซ่าเว้ย
อะไรมึง
เนี่ยจอซ่า
โอ้ยเนี่ยโคตรเกลียดเลยอย่างเงี้ย
รอแป๊บนึงโอเคเดี๋ยวมึงมาให้
นี่กำลังดูการ์ตูนเอ้ยไม่ใช่ดูหนัง
ด็อกเตอร์ เตอร์ เบจิต้าหรือเปล่าเว้ยไม่ใช่
Star Wars ดู Star Wars อยู่เนี่ย
อันนี้อีกไม่นานเดี๋ยวมันจะเกิดสงครามนะฮะโลกมันก็เปลี่ยนไปมาสิบปีมั้งไม่สิบปีก็ร้อยล้านปีเลยไม่ใช่ไม่ใช่เบอร์ไป
มึงบ่นอะไร
เนี่ยประมาณยี่สิบปี ได้นะโลกโหรถบิน
Isaac, I know you're there.
ได้
Come on, pick up the phone.
จราจรนี่ก็น้อยอันนี้คือตัวใครวะเนี่ยตัววะ
Fine. Look,
ตัว กู
I just called to say
ใช่เหรอส่วนตัวมึง
เอ
I'm moving on.
ตายแล้วนี่วะ
อ
I have to. Just take care of yourself, okay?
นี่วางแม่งลูกเมียกู
เสร็จแล้วเอา
เว้ยรับมาได้
เอา <laughs> อะไรกันวะเออเอาเล่าหกอีก
เฮ้ยใครมา
เอ อเอเลี่ยนหรือเปล่าไม่ใช่เออพร้อม
ปืนปืนปืนนั่นแหละมึงมึงออกมานะไม่งั้นกูยิงยิงไส้แตกเลยมึง
ปืน โอ้ซ้ายมันไม่เห็นเลยเอา
อุ้ยเชี่ยเอ้ยเชี่ยเนี่ยไอ้นัดมาแล้ว
เอาโด ไม่ใช่ตัวกู
นี่แหละตัวมึง
อันนี้คือพวก ร้าย
Get the fuck off me. Answer me!
Tim?
เอ้ยไอ้นั่นมันรูปเมียกูด้วยวะเฮ้ยเอา
Who the hell are you?
Let them up.
มา
Up! I don't have a lot of time, so I'm gonna make this brief.
เมียมึงเป็นผัวเอ้ย เป็นเป็นเมีย กู
I understand you're something of an expert on markers.
เอ้ย
You created one,
I didn't make shit.
บ่นแรงหนานี่งง นี่งงนี่งง
Your government made me.
and you destroyed two, which is why we're here.
ไม่ ได้กด sub อ่ะ
Got a job for you.
No.
ไม่ได้กดซับไตเติ้ลเหรอนัด
No! I'm done with that. You find somebody else for your suicide mission.
We did, before we lost contact with her. She told us to find you.
เอ้ยมันรูปใครวะเนี่ย
Ellie.
ไม่รู้
Where is she? What'd you do to her?
โอ้ยภาพ ทำไมมันย่อนานเหลือเกินกดเข้าไปไม่ได้
Where is she?
อุ้ยบึ้มเอาเอาเอาอะไรเนี่ย
เอานี่ไงว่าและ โลกเกิดสงครามเห็นไหมครับ
Unitologists have breached the inner concourse. We can't hold them!
จริงๆ ด้วย
ใครถามครับ
Running out of time, gotta go.
โอ้แล้วใครคุย
She's out there all alone, Isaac, and I can't help her unless you help me.
เนี่ย เมียกูแต่อย่าแตะนะเว้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนอุ้ยตาเตียน
ไม่ทันแล้ว มันจับเลยไม่แตะมันแตะสัมผัสเลย
Okay. Okay!
โอเค
โอเคกูยอมได้กูยอมยกให้โอเคมันบอกโอเคแล้วไป
เดี๋ยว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 ขอเก็บรูปภาพก่อน
เอา ตอนนี้แม่งน่ายิงเนาะ
นั่นแหละ ลูกเมียเอ้าเห็นรูปกูเอารูปกูหลอกกว่า
เอา อีกรูปนึงมันฉีก <laughs> มันฉีกด้วยว่ะแล้วนี่ตัวใครเนี่ยตัวอันนี้คือตัวกูอย่ามั่ว
ตัวกู มึงอะไปอยู่นู่นแล้ว
เอาไม่ใช่เหรอเอามาเร็วไหนวะฟุก
อยู่ อยู่ไหนมึงวิ่งไปไหนน่ะ
Okay.
ไปอยู่ ไหน
I said I'd help you.
ไปไหนก็ตามมานี่
Now where's Ellie?
ไปไหนอ่ะ
How long has she been missing?
Just shut up and get over here.
เนี่ยไอ้นี่ พระเอกกดเองโอ้โหอะไรเนี่ย
We'll explain later.
มันล็อกอยู่
ล็อกเก็ต เพื่ออะไรเสียงอะไรเสียงอะไรวิ่งเร็ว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 
มา บอกว่าเอ้ยไม่ใช่อันนี้ห้องมึงเอ้ยไม่ใช่นี่ไว้เนี่ย อยู่ไหนอะ
ล็อกเก็ตไทม์นี่นะตรงนี้ตรงนี้
วะเนี่ยเออใช่ทำไมมันให้กดโอ้ย
โอเพนไก่
ใครวะเอ้ยใครอยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อนขอ
Hey.
นี่ไงบอกแล้วมันมันเป็นพวก เรา
Who the hell are you guys?
อ๋อมีปืนให้ด้วย นะนี่
Earth Gov's last battalion.
ปืนนี้แล้วก็ปืนนี้
Name's Norton.
ปล่อยแสง ปิ้ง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 นี่
Captain Robert Norton. Sergeant John Carver.
นี่ปืนอะไรเนี่ย
ไรเฟิลมั้งไอเวน
Last battalion, what do you mean?
ใช้ปืนนี้ดีกว่า เอฟหนึ่ง
Last means last, genius, as in no more left.
เนี่ย มีหนึ่ง สองนี่คือเลือกปืนนะครับ
Looks clear.
กดดิ
แม่ง
No more left.
กด ใครกดเอ อ
Guys, all right, let's go.
ไปลุย
เฮ้ยเหี้ยตกใจ
ตามมาพวกไหนวะตามมาทันแล้วไหม
กูไม่เล่นแกนแอมเดี๋ยว
ไปอ่ะ หน้าแม่งหน้า
เหี้ยอะไรเนี่ย ฟักเหี้ย โอ้โห
หมดพอดีเอ้ย
หล่อเลยทีเดียว มันปาระเบิดแล้ว
เอาเอาโดน เด้งเลย
ได้แล้วธนัทเลเบอร์ก็มาผม
กระสุนหมดวะ
เอาไอ้เหี้ย
ตาย
ไอ้นัทตาย
ตายฮะ ยังอยู่ ใช่วะยังอยู่เว้ย
Isaac, move it! Take cover!
แล้วกระสุนหมดทุกอย่างเลยพวกตามมา
Go!
ไอ้นัทนี่กระสุนนี่กระสุนเร็วๆมาเก็บดิ
อุ้ย ไหนไหนวะ
เร็ว เนี่ย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว หลบไปพวกหลบหลบก่อนกดกดตัวเอ็กนั่ง
ก่อน เหี้ย
ก็ อืมไม่ใช่เฮ้ย พวกเอาบ้างสูงอ่ะ
ไอ้นัทไอ้นัทไอ้นัท เร็ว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 
เฮ้ย ไม่ไม่โดนอ้าวตายเบย
ออกมาทางนี้เร็ว
These are Unitologists!
เอาใครตายวะ
Why are they trying to kill us?
ไหนเอ้าใครวะน่ะเอ้ย
You! They're trying to kill you!
ใครวะน่ะเอ้ย
What?
หันหน้า กูไปไหนวะ
Just get out of there and shut your trap.
ทางนี้ไปไหนเนี่ย
พุกมา
มองกูเลย
รอ
ทางนี้เร็วเร็ว
ไหน
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
ไหนวะทางไหนวะเนี่ยเอ้างงแล้วทางไหน
ทางนี้
ไหน
เดินมาเร็ว
ไหน ไหนวะ
นี่ทางนี้เอาไอ้สัตว์ทางที่มึงเดินมาเมื่อกี้
อ๋อ
เนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวแดงเนี่ยมึงเร็วๆดิ
อ๋ออยู่ในใจใช่ปะ
ขึ้นบันไดแต่แง่ตูดแอนชอบใช่ปะล่ะ
ไอ้จุด ยัง
ไงต่อ
Schematic
You've destroyed markers in the past, Isaac.
อ่ะ
That makes you a direct threat to their plan.
นี่ฝั่งนี้
เดี๋ยวมากดเร็ว
Plan?
Some end-time prophecy based on the markers.
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ใช่ป่าวะ
Conversion?
Yeah, Ellie thinks you could stop it.
ไอ้ฟุก
So now she's missing and they followed you here?
เนี่ยตรงนี้ แหละที่ไม่ผ่าน
Yes, now get to the roof of the Dredger Corp building.
กันน่ะ
There's an extraction team waiting.
เปิดประตูเซซดี้ไปเร็ว
ตรงนี้คืออะไรวะ เฮ้ย
ตรงนี้เหรอ โอเค ทำอะไรอะ
เร็ว
ตรงนี้แหละมึงไม่ผ่าน
ตกไปถามรถไปตกอุ้ย
ทำไงเดี๋ยวตรงนี้ไม่ผ่านแน่เลย
นี่ไงตรงนี้มันให้กดตรงนี้ไม่เหรอ
Shit.
Freeway. Unmanned transports. They don't stop for anything.
เอาดิเดี๋ยวกดให้
What about our stasis units?
เฮ้ย เดี๋ยวรถ
We can slow the traffic and get across.
กดตัว C อ่ะ C นั่ง C ก็นั่งไง เออจะบอกว่าให้พาเดินไป ให้ทำอะไรเอ้า
อย่าเดินออกไปทางถนนดิ
เฮ้ยเดินนี่เดินออกไปเว้ย
ทำเป็นไหม
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะนี่อะไรอ่ะ
นี่เราไป
ตัว C เหรอเนี่ยกดตัว C มันมันเป็นแบบเนี้ย
ลงไปดิลงไปดิลงไปดิ ลงไป ปล่อยพลังแสงฟิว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 
อย่าอ่อนโน้ไป ไอ้ฟุก กดตัว C ดิ
กดแล้ว
ไม่ไปไม่กดไปนั่งไม่ได้เหรอ เอ้า
ตายสักทีวู้อะไรไม่รู้
เอ้าใครใครมันแก้รหัสกันเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ย
อะไรวะ เอ้า แม่งหมั่นไส้ ทืบแม่งกันทืบทืบให้หมั่นไส้ ต่อยต่อยต่อย นี่
พลังหมดแล้วนัดเร็วมึงช่วยเลย
ฮะ
พลังหมดแล้วตามมึงแล้ว
คืออะไร อะไร
มันให้กดตัวซีใส่อ่ะนั่นแหละมันจะเติมพลัง
อะไรนะ
เติมพลัง
ไหน
เนี่ยกดซีใส่ตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยพลังกูหมดแล้วเด็กบ้านแดงแป๊ดเลยเนี่ย
ฮะเอาใหม่ดิ
เนี่ยพลังกูหมดแล้วเนี่ยแดงแป๊ดเลยเนี่ย
นี่ปิดก่อนคืออะไรนะเอาพูดใหม่
ให้มึงกดซีอ่ะ
แล้วใหม่ พลังพลังนี่แล้วเดี๋ยวพลังพลังเต็มแล้วพลังเต็มแล้ว
เออ
เออไป
เอาแล้วนะ
เฮ้ยอย่าไปเหรอมึงก็ตายดิไปไงอะน่ามันแค่ฝั่งนี้มีบันไดอยู่อะ ไปเหรอ ไม่ได้เว้ย ไปก่อน ยังไงวะ
ไปดูทางให้
เป็นไงฟุกไปไหนอ่ะเอ้า เตอร์ไปไงตรงนี้งงอ่ะ มีทางเดียวแล้วต้องวิ่งไปเลย ที่ไหนวะ อ่ะฟุกไปไหนวะ
นัดมานี่เร็ว
ตรงตรงไหน ตรงไหน
เอาก็ทางเดิมนี่หว่า
เนี่ยทางเนี้ยมันต้องให้เราวิ่งไปเปล่า เลือดเนี่ยเลือดเนี่ย
วิ่ง
อ้าว อ้าว
ไม่ต้องถ่ายแม่งแล้วกูไปแล้วกูจะนอน
อย่าเพิ่งดิ ดูคลิปดิ เอาเปล่า
เออ
เดี๋ยวดูให้
คัดไป
ไอ้คัดก่อนนะ